เปิดโพสต์ เกรท วรินทร ยินดี เจมส์ โฟม ประกาศชัดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกมาปุ๊บทองไปปั๊บ เสร็จสิ้นไปแล้วสำหรับฉลองวิวาห์ของพระเอกหนุ่ม เจมส์จิรายุ และโฟมเบญจมาศ แฟนสาวนอกวงการที่คบหากันมานานกว่า สิบ ปี และเมื่อวันที่วันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาทั้งคู่ก็ได้เฉลิมฉลองสมรสกันชื่นมื่นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ท่ามกลางเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการมาร่วมเป็นสักขีพยาน เช่นเดียวกับพี่ชายสุดซี้อย่างพระเอกหนุ่ม เกรท วรินทร ก็ไม่พลาดมาร่วมงานมงคลของคนสำคัญทั้งคู่ โดยงานนี้หนุ่มเกรทก็ได้แชร์ ภาพงานแต่งงานสุดชื่นมื่นของ เจมส์ โฟม ลงอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับระบุแคปชั่นกำกับว่า แต่งงานไม่เร่งแต่เก่งแต่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยม My หนึ่งร้อยสิบเจ็ด Day เหมือนเดิมนะ เจมส์ โฟมเหมือนเดิมเสมอทุกๆอย่างแหละเหมือนเดิมในแบบที่พวกเราโตขึ้นนะ รักมากๆ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมลูกมาปุ๊บทองไปปั๊บ ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาแสดงความยินดีและชื่นชมมิตรภาพที่น่ารักกันอย่างคับคั่ง ขณะเดียวกันก็ไม่ไวซวยยกใหญ่ว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวพี่ชายคนนี้สักที วรินทร์ปัญหาการเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงพยาบาลหล่มสัก อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ชื่อเกิดชูเกียรติ ปัญหา ก่อนเปลี่ยนชื่อเป็นวรินทร์นามสกุลปัญหาการ โดยครอบครัวก็เปลี่ยนชื่อและนามสกุลเป็นปัญหาการทั้งครอบครัวเป็นบุตรชายของพลตำรวจเอกชยชัยปัญหาการและชื่นทิตาปัญหาการหรือเจ๊กุ้งเจ้าของกิจการร้านทองเป็นพี่ชายคนโตในครอบครัว มีน้องสาวหนึ่งคนและน้องชายหนึ่งคนคือชยพลปัญหาการ ชื่อเดิมวานิชปัญหา เป็นนักร้องชาวไทยที่มีชื่อเสียงจากการเป็นผู้เข้าแข่งขันบนเวที เค พี เอ็น Award ครั้งที่ ยี่สิบสอง และได้รับรางวัลนักร้องยอดเยี่ยมแห่งประเทศไทย วรินทร์จบการศึกษามัธยมศึกษาที่โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยลพบุรีเป็นโรงเรียนประจำเกี่ยวกับด้านวิทยาศาสตร์ที่มีคุณลุงเป็นผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น เขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะศิลปกรรม ปัจจุบันชื่อวิทยาลัยการออกแบบ สาขาออกแบบภายในมหาวิทยาลัยรังสิต ตอนเรียนอยู่ชั้นปีสองรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยชักชวนไปทดสอบการแสดงหนังเรื่องหมากเตะรีเทิร์นขณะที่เขากำลังเล่นฟุตบอลซึ่งเป็นกีฬาที่ชื่นชอบและเป็นหัวหน้าทีมฟุตบอลสตาร์ไรเดอร์จนถึงปัจจุบัน แต่ไม่ได้แสดงหนังหมากเตะในตอนจิรายุตั้งศรีสุข เกิดวันที่ สิบเก้า กันยายน พศ สองพันห้าร้อยสามสิบหก ชื่อเล่นเจมหรือที่รู้จักกันในชื่อเจมจิเป็นนักแสดงนายแบบและนักร้องชาวไทย สังกัดสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม มีผลงานสร้างชื่อจากละครซีรีส์ชุด สุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์ จิรายุตั้งศรีสุข จิรายุเดิมมีชื่อว่าจิรายุทธแต่ภายหลังได้เปลี่ยนเป็นจิรายุ เกิดที่จังหวัดพิจิตรเป็นบุตรคนเล็กของเสริมชัยตั้งศรีสุขกับโชติกา ตั้งศรีสุขและมีพี่สาวหนึ่งคนชื่อแพทย์หญิงจุฬารัตน์ตั้งศรีสุขจิรายุจบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนอนุบาลวชิราจบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนพิจิตรพิทยาคมและศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตสาขาวิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ต่อมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เขาได้รับทุนความสามารถพิเศษด้านศิลปินจึงได้ย้ายคณะไปศึกษาที่คณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยรังสิตสาขาวิชาการจัดการธุรกิจค้าปลีกจนสำเร็จการศึกษาและเข้าพิธีประสาทปริญญาบัตรในเดือนธันวาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบ